สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ วันนี้พามาดู สวนแตงกวาครับ สวนแตงกวาสิบหกวันครับ ดูกันว่าแตงกวาสิบหกวัน เขียวขนาดไหนเนี่ยครับ ช่วงเช้าครับยามเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ชุดนี้แตงร้านครับแตงร้าน แตงร้านสิบซุ้ม แตงร้านสิบซุ้มครับ แตงกวาปิ่นเกล้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ สองกระป๋องครับ แตงเล็กสองกระป๋องครับมาดูกันครับแตงสิบหกวันครับ นี่ครับ แตงสิบหกวันครับไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยนะครับแตงสิบหก ครับ แตงสิบหกวัน ฉีดปุ๋ยฉีดฮอร์โมนนะครับ นี่ครับ สิบหกวัน แตงกวาสิบหกวัน นี่ต้องได้ฉีด ฉีดยาแล้วครับ ครับแตงกวาสิบหกวัน ครับเพื่อนๆ แตงกวาสิบหกวัน ก็จะประมาณนี้ครับ หนวดออกแล้วครับ โอ้ยทำไมหนวดมาเร็วจัง หนวดมาแล้วครับ หนวดออกแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ ประมาณสองไร่ครับ ประมาณสองไร่ อันนี้ไม่ฉีดยานะครับไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ อันนี้เราได้จะได้หญ้าครับ ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า แตงกวาสิบหกวันครับ กว่าสิบหกวันครับ นะครับ แตงกวา สิบหก วัน นะครับเพื่อน ก็จะประมาณนี้ครับ ได้ครับนอนลงแล้วครับ ตัวนี้ปิ่นเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ปิ่นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ประมาณนี้ครับ สองไร่ครับ ประมาณสองไร่สองงานครับ